สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาทำเมนูซอฟต์เค้กนมเนยกันนะคะ ขั้นตอนแรกเราจะเทไข่ลงไปที่ชามผสม แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทราย เกลือ เทลงไปได้เลยนะคะ เราจะตีด้วย hand mixer นะคะ ตีให้ได้ไข่เป็นออกสีครีมอ่อนๆก่อนในขั้นตอนแรกนะคะ แล้วเราก็จะตามด้วยน้ำเปล่า แล้วก็วานิลาบัตเตอร์ ตามด้วย เอส พี ป้ายไปที่หัวตะกร้อนะคะ แล้วเราก็จะตีต่อนะคะ ตีที่ speed สูงสุดนะคะ ตีจนได้ลักษณะ ให้ไข่ขึ้นฟูออกเป็นสีขาวนวลๆ แล้วเราก็จะปิดเครื่องปาดขอบอ่าง ปาดให้ถึงก้นชามผสมนะคะ ปาดให้ดีๆ จากนั้นเราก็จะ ร่อนแป้งตามลงไป ตามด้วยหัวนมผงแล้วก็ผงฟูนะคะ ร่อนส่วนผสมลงไปนะคะ จากนั้นเราก็จะตีต่อนะคะ เริ่มจาก speed ต่ำก่อนแล้วค่อยๆปรับขึ้นมาเป็นที่ speed กลางนะคะ ตีให้ส่วนผสมเข้ากันดี ไม่ให้แป้งเป็นเม็ดๆนะคะ จากนั้นก็ปิดเครื่องปาดขอบอ่างให้ดีๆ แล้วก็ตีต่อนะคะ เพื่อที่ให้ส่วนผสมเข้ากันดี จากนั้นนะคะ เราค่อยปาดขอบอ่างอีกรอบ ต่อมาเราจะใส่ส่วนผสมของน้ำมันนะคะ ส่วนผสมของน้ำมันเราจะตีด้วย speed ต่ำนะคะ แล้วก็ค่อยๆรินน้ำมันลงไปเป็นสาย ค่อยๆรินลงไปเรื่อยๆ จนน้ำมันหมด พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะปิดเครื่องแล้วปาดขอบอ่างอีกครั้ง แล้วก็นำไปตักใส่พิมพ์นะคะ วันนี้เราจะใช้พิมพ์ลายน้องวัวน่ารักน่ารักของ S and S นะคะ
เบอร์สี่ศูนย์สามหนึ่ง
เราจะตักน้ำหนัก batter ประมาณ สี่สิบห้ากรัมต่อถ้วย เป็นถ้วยฟอยล์เบอร์ขนาดน่ารักน่ารักกำลังพอดีนะคะ สะดวกใช้มากๆเลย อบเสร็จปิดฝาสามารถขายได้เลย วิธีการอบนะคะ เราจะใช้ผ้าชุบน้ำให้ชุ่มๆในการรองอบนะคะ จากนั้นเราก็วางพิมพ์ขนมลงไปที่ถาดรองอบ ใช้อุณหภูมิที่อบ หนึ่งร้อยหกสิบห้า องศา ระยะเวลาในการอบ ยี่สิบห้า นาที อบเสร็จแล้วจะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ จะได้เนื้อเค้กที่นุ่มๆฟูเบาแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นเราไปเตรียมส่วนที่เป็นนมเนยสำหรับตกแต่งเค้กกันค่ะ ขั้นตอนแรกเทนมลงไปในถ้วย ตามด้วยนมข้นหวาน แล้วเราก็จะนำไปเวฟนะคะ เอาไปเวฟให้ร้อนนะคะ ประมาณหนึ่งนาที เวฟเสร็จแล้วเราจะคนส่วนผสมให้เข้ากันดีนะคะ แล้วก็จะตามด้วยหัวนมผงค่ะ เทลงไปเลย แล้วเราก็จะคนให้นมผงละลายดีไม่ให้เป็นเม็ดๆนะคะ ให้ละลายดีมากๆเลย จากนั้นเราจะพักไว้ให้เย็นสนิท ต่อมาเราจะมาตีส่วนที่เป็นเนยเค็มกันค่ะ เทเนยลงไปที่ชามผสมได้เลย แล้วเราก็จะตีด้วย hand mixer นะคะ ตีด้วย speed สูงสุดให้เนยแตกตัว และขึ้นฟูเป็นสีครีมนวลๆนะคะ ตีให้เนยขึ้นฟูเป็นสองเท่านะคะ แล้วก็ปาดขอบอ่าง ต่อมาเราก็จะเทส่วนผสมนมที่พักไว้ ค่อยๆรินลงไป แล้วก็ตีต่อนะคะ ให้ส่วนผสมเข้ากันดี เพื่อความหวานจะได้เข้าไปทั่วถึงในส่วนของเนย ตีส่วนผสมให้เข้ากันดี พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่ส่วนที่เป็นวิปปิ้งครีมลงไป วิปปิ้งครีมแนะนำให้ใช้เป็นวิปปิ้งครีมแท้นะคะ วิปปิ้งครีม dairy จะได้อร่อยนมนัวนะคะ เทลงไปได้เลย เทลงไปให้หมดเสร็จแล้วเราจะตีต่อให้ส่วนผสมวิปปิ้งครีมเข้ากันดีกับส่วนผสมของเนยนะคะ เพื่อเพิ่มรสชาติให้อร่อยนมนัวนั่นเอง ส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว เราก็จะนำไปตกแต่งหน้าเค้กเราเลย ใช้สเปตูล่านะคะ ตักไปที่บัตเตอร์ครีมของเราแล้วปาดลงไปให้ทั่วหน้าเค้กของเรานะคะ ปาดครบทุกชิ้นแล้ว เราก็จะมาโรยน้ำตาลไอซิ่งกันค่ะ เพิ่มความสวยงาม หรืออาจจะโรยด้วยน้ำตาลโดนัทก็ได้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ซอฟต์เค้กนมเนยของเรา เพื่อนๆอย่าลืมไปทำทานกันนะคะ สวัสดีค่ะ